สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพรสวรรค์วันนี้เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
ค่ะ ค่ะ ธนู
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึง สิบสี่ มกราคมค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณธนูในเดือนกุมภาพันธ์บ้างถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆค่ะ
อืม มาเลยค่ะธนู คือบอกเลยว่าธนูคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่อ่ะ
อ่า
นักสู้ที่ทรนงที่สุด เอ่อ ทรนงในตัวเองไม่
นักล่าฝันของตัวเอง
แน่นอน คือเรียกได้ว่า
ทำฝันให้เป็นจริง
เขาเนี่ยนะอยู่บนบรรทัดฐานของความเป็นตัวเองมากมากจนบางคนอาจจะคิดว่าคุณอาจจะติดเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยไม่ค่ะ
ค่ะ
คุณเป็นตัวคุณเองอะดีที่สุดแล้วเออ คุณเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้ตัวรู้ใจเราคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจงภูมิใจที่วันนี้เราสามารถมายืนในจุดนี้ได้เราผ่านสิ่งเลวร้ายมาแล้วอ่ามันไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้แล้วเพราะว่าสิ่งที่ร้ายที่สุดเราข้ามมันมาได้แล้วเออวันนี้เรามาอยู่บนพื้นแผ่นดินที่มีความมั่นคงแล้ว
มันผ่านมาแล้ว ค่ะ
ไม่ต้องกลัว ดาวประจำตัวเดินเข้าอริย้อนกลับไปซิ สิบสอง ปีที่แล้วคุณรู้สึกยังไงโอ้ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฉันงานเยอะเนาะมีการเปลี่ยนถ่ายชีวิตมีอะไรที่มันดีขึ้นมีสิ่งต่างๆเข้ามามากมายทำให้คุณรู้สึกกล้าขึ้นแกร่งขึ้นตรงนี้แหละมันจะย้อนกลับมาให้คุณได้ทำได้สัมผัสอีกครั้งหนึ่งมันแค่เบาๆบอกเลยว่าเบาๆนะมาเริ่มกันเลยค่ะในเดือนนี้คือเดือนสัตว์ชะอ่าที่คุณอาจจะมีการติดต่อวุ่นวายนิดนึงโทรศัพท์สายไม่ค่อยว่างเลยก็ว่าได้หรืออาจจะมีการทำอะไรที่ต้องเดินทางอ่ะออกไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นต้องมีอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องผู้คนแน่นอนค่ะเริ่มต้นเลยในเดือนนี้วันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวอังคารค่ะคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินโอ้โหคือบอกเลยนะว่าอังคารดวงเนี้ยห้อยตำแหน่งมหาอุดด้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอังคารเดินเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวเสาร์คุณรู้ไหมว่าดาวอังคารมาจากเรือนวินาศวินาศการเงินไม่ได้แปลว่าการเงินจะเสียหายแปลให้ถูกถ้ากระดุมพระวินาศใช่การเงินจะเสียหายแต่วินาศกระดุมพระนั่นหมายถึงว่าคุณเองอาจจะได้เงินลับๆอาจจะได้ในเรื่องของรายได้ลาภผลหรืออะไรต่างๆที่คุณเกินคาดง่ายๆอืมมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอาจจะไปลงทุนอะไรไว้ฉันจะทำอะไรไว้หรือสิ่งที่ฉันคิดไว้เนี่ยมันไม่ได้มีความสำเร็จในเวลาที่ผ่านมาแต่ในเวลานี้อยู่ดีๆมันก็เกิดความสำเร็จเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ
ทำให้คุณมีรายได้ตามมาหรือบางอย่างของสะสมบางสิ่งบางอย่างคุณไม่คิดว่ามันจะเป็นรายได้ให้กับคุณได้มาวันที่ห้ากุมภาพันธ์อยู่ดีโป๊ะเชะขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกโอ้โห ฉันทำอ่าเนี่ย
ค่าตัวเพิ่มขึ้น
up level ตัวเองเลยทำให้ตัวเองรู้สึกมีฐานะขึ้นมาทันทีเลยนะหรือแม้แต่ดาวอังคารมาจากเดือนปุตะปุตะการเงินการหารายได้ใหม่ๆอ่า
ค่ะ มีเรื่องใหม่ๆมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น
มีทางเข้ามาหูทางเนี่ยเรียกว่าตัดมาจากถนนใหญ่ยันถึงหน้าบ้านคุณเลยนะ <laughs> ตัดมายาวมากเลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหทางโปร่งโล่งสบายมีทางหาเงินพิเศษดีๆเข้ามาความโชคดีมาเยือนคุณนะเพราะฉะนั้น
แล้วเป็นทางลัดซะด้วย
โอ้โหเขาเรียกว่าตัดจากถนนใหญ่มาเลยคุณมาเหยียบหน้าบ้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ผ่านบ้านใครเลยมาที่บ้านคุณนี่แหละตัดผ่านบ้านชาวบ้านมาเลยแหละอืมทำให้คุณรู้สึกเลยสิทธิพิเศษเริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันพิเศษมากเลยเราอะไรยังไงใครหรือเปล่า
อืม <laughs> อืม ค่ะ
มันจะมีเรื่องอยู่เรื่องนึงที่ต้องบอกว่าบางคนอาจจะคิดว่าคุณเป็นเด็กเส้นไหมคุณนู่นนี่นั่นไหมเราไม่ได้มีเส้นเรามีความสามารถเราอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือการช่วยเหลือที่ดีในอดีตก็ได้
คือเราสั่งสมประสบการณ์ของเรามา
อื
ความรู้ความสามารถของเรามา
ม
แล้วเผอิญไม่ได้เป็นคนหัวร้อนมากไง
อย่าลืม แน่นอน
คือ คือมีการเคยช่วยเหลือเคยแบ่งปันกันมา
ถึงแม้จะเป็นคนปากร้อนก็ตามนะ
<chuckles>
<laughs> คือต้องบอกแบบนี้ว่าธนูอาหารเองก็ธนูเหมือนกันเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราทำทั้งหมดได้มาจากความสามารถทั้งนั้นหรือได้มาจากอะไรพิเศษพิเศษที่เรารู้สึกว่าเอ้ยฉันเคยทำมาก่อนนะฉันนู่นนี่นั่นความโดดเด่นตรงนี้ความที่คุณเป็นดาวในเรื่องของการต่อสู้อยู่แล้วเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่ามีคนที่อยากจะเอ่อเข้ามาชิดใกล้หรือเข้ามาร่วมงานด้วยตรงนี้เป็นสิทธิพิเศษไม่ใช่เด็กเส้นอันนี้ต้องเข้าใจก่อนเนาะมาต่อกันเลยค่ะในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะดาวอาทิตย์คุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ชะแหมรุ่นใหญ่ด้วยนะสุภะสหัสชะแหมครบรุ่นใหญ่เลยเออเรียกได้ว่าสุภะเนี่ยหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่หมายถึงสิ่งที่ดีงามหมายถึงบริษัทห้างร้านก็ได้หรือเป็นอะไรที่เติบโตได้เข้ามาอยู่
ค่ะ ค่ะ ผู้ใหญ่ให้โอกาส
โอ้ยให้เยอะด้วยไม่ได้ให้น้อยๆเลยนะคุณบอกเลยว่ามาสัมพันธ์กับเรือนการเงินด้วยคือเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวเสาร์นั่นเองถึงแม้จะมีความตาร้อนจากเพื่อนบ้านก็ตาม
ค่ะ
<laughs> คือต้อง
ไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราทำของเรามาไม่มีใครมารู้กับเราว่าตอนเราลำบาก
ไม่ต้องสนใจค่ะ
เราเจออะไรมาบ้าง เขาไม่ได้รู้กับเรา
อ่ะ แน่นอนค่ะธนูคุณสวยแล้วก็คุณมีความสามารถอยู่แล้วชมตัวเองอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฉันก็เนาะ
ฉันก็ด้วยไง
แหม เออฉันก็เนาะ <laughs> นะ
<laughs>
อ่ะในวันเดียวกันเลยคุณดาวศุกร์คุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินถึงแม้ว่าเราจะหารายได้ได้เยอะก็จริงนะคะคุณแต่ดาวศุกร์มาจากอะไรอริการเงินแหมจ่ายเยอะเหลือเกินช่วงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เอฟ จนบางทียังไม่ได้แกะกล่องที่บ้านก็มีเออหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างคือคือความสุขของเราแล้วกันแล้วเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเรารู้แค่นี้แล้วกันมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยสบายใจฉัน alert ฉันมีอะไรที่แรงดึงดูดฉันหาเงินได้มาเพื่อ เอฟ นี่แหละอะไรอย่างนี้ก็ได้คือเอา
เบาๆหน่อยก็ดี
อ๋อเหรออืมอันนี้เตือนฉันใช่ไหม
ใช่
<laughs> นะคือเราต้องบอกว่าอ่ะฉันสุขอ่ะคุณฉันก็ทำไปฉันไม่ได้ไปเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะกับใครฉันทำได้อยู่แล้วแต่เนี่ยดาวศุกร์อีกขาหนึ่งคืออะไรลาภะลาภะกระดุมพระโอ้โหพระพระเนี่ยถือว่า
ค่ะ ค่ะ
เลิศค่ะคุณลาภะกระดุมพระความโชคดีมาเยือนบ้านการเงินและบ้านการเงินเนี่ยนะก็ไปอยู่ในเรือนศาสตร์ชะด้วยมาจากอะไรล่ะสังคมเนี่ยกำลังจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีได้รับโอกาสที่ดีเพราะฉะนั้นอย่ามีปากเสียงกับใคร
ช่วงนี้พูดง่ายๆว่าจะมี connection ดีๆ จะมีการแนะนำดีๆ แล้วก็ทำให้งานของคุณที่คุณตั้งเป้าไว้อะมันสำเร็จ
เออ เลิศมาก
ในเรือนลาภะในแบบศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยแปลว่าเป้าหมายด้วยค่ะ
โอ
goal หรือ้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันจะสำเร็จได้
อืมฉันตั้งสูงนะคุณฉันบอกเลยนะสูงปี๊ดเลยแหละอืมนะปี๊ดเลยนะมาต่อกันเลยสิบสี่กุมภาดาวพุธคุณดาวพุธเนี่ยนะอีกขาหนึ่งเป็นการงานอีกขาหนึ่งเป็นคู่ครองเดินเข้าสหัสชะโอ้ยเรียกได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะยังมาไม่เต็มตัวเออยังมาไม่เต็มตัวแต่ตอนนี้เต็มและเต็มพิกัดเลยคุณ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ด้วย
โอ้ยคือเรียกได้ว่าโทรกันจนอืมนะโทรกันจนสายไม่ว่างสายไม่ว่างไลน์ก็มาเมลก็มีอีกโอ้โหเต็มไปหมดเลยคุณตอนนี้
ค่ะ ทุกช่องทางการสื่อสารว่างั้นเถอะ
อ่ะ ปากก็พูดหูก็ฟังอ่ะ
ตัวก็ต้องเดินทางอีก
แน่นอนมือก็พิมพ์ไปทุกอย่างเลยคุณเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคุณต้องพยายามมากๆเลยในเรื่องการเก็บอารมณ์อ่า
อืม
อย่าได้มีความเกรี้ยวกราดอะไรต่างๆนานามาเลยไอ้ที่พูดทั้งหมดเนี่ยนะเตือนตัวเองอยู่ตอนนี้เตือนตัวเองอยู่เลยบอกเลยว่าธนูไม่ใช่คนใจร้อนแต่อาจจะเป็นคนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอาจจะไม่ได้ยอมในสิ่งที่ฉันไม่ผิดอ่าแค่เนี้ยแค่คำนี้เนี่ยนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเราเองอาจจะต้องซอฟต์หน่อย
อืม อืม ค่ะ
อ่าอาจจะต้องทำตัวเป็นพระเอกนางเอกนิดนึงอาจจะต้องรู้สึกว่าฉันอาจจะต้องมีมารยามั่งหรืออะไรอย่างนี้มั่งอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันจะตรงอย่างเดียวไม่ได้นะโค้งมั่งเลี้ยวมั่งอะไรก็ดีอืม
ก็แค่เอาตัวออกมาจากสิ่งที่มันไม่ใช่ก็พอ
เอออารมณ์ประมาณนี้แต่แต่ถ้ายังมีเงินอยู่ก็ออกไม่ได้นะ <laughs> อันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะแล้วเรื่องคู่เป็นยังไงล่ะดาวคู่ด้วยเรื่องคู่เนี่ยนะเพื่อนสังคมหรืออะไรต่างๆอาจจะดึงเวลาคู่ครองอ่ะคุณอาจจะไปอยู่กับตรงนั้นมากกว่าที่จะมีเรื่องเลิฟๆเรื่องรักๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยคู่กับคุณมีความเข้าใจกันพื้นฐานส่วนตัวอยู่แล้วธนูเป็นดาวพฤหัสบดีความไว้เนื้อเชื่อใจเกียรติยศหรืออะไรต่างๆคุณไม่ทำผิดศีลธรรมแน่นอน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คนอย่างคุณเนี่ยนะเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบเหมือนตรง
ค่ะ
ตรงในลักษณะที่ว่าคุณจะไม่ทำผิดคุณจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีกับตัวคุณเองเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าถ้าคุณทำถูกต้องถ้าทุกอย่างถูกหมดคุณโฟกัสในสิ่งที่ใช่คุณจะได้รับสิ่งแบบนี้มาทวีคูณแน่นอนอืม
คือทำอะไรที่มันผิดแล้วเราจะรู้สึกผิด
โอ
ถึงแม้จะไม่ได้มีใครมาว่าหรอกแต่เราจะรู้สึกเอง
้ ธนูเนี่ยนะอย่างหนึ่งอ่ะถึงแม้ว่าจะเห็นว่าพูดเก่งหรือชอบแช่แช่เข้าสังคมเก่งแต่สิ่งหนึ่งเวลาอยู่กับคนใกล้ตัวเนี่ยโกหกไม่เคยเนียนอันนี้เตือนเลยนะถ้าคุณโกหกเมื่อไหร่โดนจับได้เมื่อไหร่พังพินาศเลยนะ คือบอกเลยว่าพังพินาศจริงๆนะคะ
ค่ะ
มาต่อเลยค่ะ สุดท้ายแล้ว ยี่สิบหก กุมภาค่ะ ดาวเกตคุณเดินมาเข้าบ้าน โอ้โหเป็นการรวมตัวแบบเต็มพิกัดเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยอาจจะตกแต่งบ้านแค่ส่วนหนึ่ง พอนี่เลยค่ะ ยี่สิบหก กุมภาคราวนี้หมดเลยค่ะ ตกแต่งใหม่หรือทำอะไรใหม่ อย่างใจ
เปลี่ยนหลังคาได้คงเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้ยเรียกได้ว่าเปลี่ยนยันยันเสาเอกเลยมั้งคุณ
<laughs>
คือบอกเลยว่าทำทุกอย่างเลย หรือคุณเองอาจจะมีการจัดการในเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง หรืออาจจะเป็นวงศาของคุณก็ได้ หรือจะมีอะไรที่เกี่ยวพันกับเรื่องชีวิตส่วนตัวมากขึ้น ในช่วงสิ้นเดือน อ่ะ ก็ให้เวลานิดนึง เพราะว่าเราให้เวลากับการงาน การหาเงินมาเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
แหมมาถึงช่วงนี้เนี่ยนะ พลาดไม่ได้เลยสำหรับ
อ่าช่วงสำคัญ
สำคัญมากสิคะคุณลิต้า Exclusive แหมชื่อแหมเป็นของตัวเองด้วยนะอืม
ที่เราให้การบ้านกันไว้ตั้งแต่ช่วงค่ายยิปซี
อ๋อ โอ้
ช่วงนั่งคุยยิปซีที่เราให้การบ้านกันไว้ว่าคุณจะรู้
เนาะ อืม
Destiny Number หรือว่าตัวเลขของปีนี้คุณจะดูดวงด้วยตัวเองได้เลยและ
อ่า
แม่นยำมากง่ายมากและแม่นยำมาก
อืม อ่า
อ่ะเราบอกกติกาอีกทีว่าทำยังไง
อ่ะย้อนสิอืม
ตัวเลขที่คุณอ่ะย้อน reverse กลับมา ตัวเลขที่คุณหามาได้ก็คือมาจากวันเดือนปีเกิดของคุณบวกกับเลขปีของปีนี้
อื ม
เลข Destiny Number ของปีนี้
อืม
วันเดือนปีเกิด เช่น คุณเกิดวันที่
อ่ะ เอาเป็นวันที่เก้าแล้วกัน
อ่าวันที่เก้าเดือน
อ่า อ่ะ เดือนกุมภาเลย
เดือนกุมภาอ่าวันที่เก้าก็คือเลขเก้า
เดือนนี้เลยอืม
เดือนกุมภาก็คือเลขสองเราจะเริ่มต้นจากมกราคือเลขหนึ่ง
อ่า
กุมภาคือเลขสอง
อืม
นะคะ ปีอะไรคะ เกิดปีอะไรคะ
ปีอ่ะ สองห้าสองสี่ก็ได้ เอาใกล้ๆหน่อย
สองห้าสองสี่ ก็ปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
อืม อ่า
อ่า ทำให้เป็นคศก่อนก็คือเอาปีเกิดของเราลบกับห้าสี่สาม
อ่ะง่ายๆเลยค่ะ เปิด Google
อ่า ลบห้าสี่สามก็จะได้เป็นหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะคะ
<laughs> นะ อืม ได้
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
อืม
หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด บวกหนึ่งเป็นสิบเก้าอ่า
อ่า
เมื่อกี้สิบเก้า อ่า เก้าบวกสองบวกสิบเก้า
อืม
แล้วก็มาบวกเลขปีสองศูนย์สองสี่รวมกันได้เลขแปด
อืม แปด อ่ะ เครื่องคิดเลขเลยอืม
อ่า อ่า สองบวกเกาเป็นสิบเอ็ด
อื้ ม อ่า
สิบเอ็ดบวกสิบเก้า
อืม
เป็นสามสิบ
อ่า
สามสิบบวกแปดเป็นสามสิบแปด
สามสิบแปดอืม
สามบวกแปดเป็น
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ่า
อ่า
สิบเอ็ดคืออะไรเลขเบิ้ล
เลขเบิ้ลไง อ
ลิต้าจะบือกแบบนี้ค่ะ
ม
ถ้าคุณได้เลขสิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสอง
อ่า
เลขสามสิบสาม
อ่า
ถือว่าเป็นเลขพิเศษ
โอ
เลข major number เป็นเลขจากจักรวาล
้ อืม โอ้โห
อ่า ปีนี้จะเป็นแสดงว่าปีนี้คุณจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษในปีนี้ของคุณอย่างแน่นอนที่สุด แล้วคนที่ได้เลขเบิ้ลเหล่านี้นะคะ
อืม
เลขสิบเอ็ดจะมีความหมายให้คุณดูสองอย่าง ดูที่เลขสิบเอ็ดด้วย แล้วก็ดูที่เลขหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองด้วย
อ่า ดาวจันทร์ด้วยนะอืม
อ่าคนที่ได้เลขยี่สิบสอง ให้คุณดูเลขยี่สิบสอง และความหมายของเลขยี่สิบสอง และความหมายของเลขสี่
อ๋อ อ
คนที่ได้เลขสามสิบสามคุณดูความหมายของเลขสามสิบสามและเลขหกให้ดูประกอบกัน
อืม อืม
พอได้ตัวเลขมาแล้วเนี่ยคือ destiny number หรือว่าเลข number เหล่านี้จะมาบอกความหมายปีนี้ของคุณเลยค่ะ
อืม
คุณจะเริ่มต้นเห็นชัดเลยตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลย
โอ้โฮ ซองแดงทำงานทันที่นะอืม
อาเก้ากุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ดวงดาวดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายมี
อืม อืม
New Moon เกิดขึ้นตรงณบริเวณนี้ณ
อืม
ตัว Destiny จุด Turning Point ตรงนี้ค่ะสิ่งสิ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรของใครให้คุณสังเกตดูว่ามันจะเป็นเรื่องราวนี้ไปประมาณหนึ่งปี
อืม
นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคุณได้ตัวเลขนี้แล้วก็อยากจะรู้ว่าความหมายของตัวเลขที่คุณได้มาคืออะไรกดลิงก์ตามที่เราให้รายละเอียดไว้เลยเลขหนึ่งกดลิงก์ตาม
อา
number เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าถ้าเลขสิบเอ็ดก็ดูสิบเอ็ดและก็สอง
อืม อา
ยี่สิบสองก็ดูยี่สิบสองและสี่ สามสิบสามก็ดูสามสิบสามและหก
อืม อืม
นะคะลองดูว่ามันทำง่ายๆแม่นยำมากโดยที่คุณไม่คาดคิดคุณจะดูดวงตัวเองเป็นเพราะว่าตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลข numerology เนี่ยคือจะเป็นช่วงที่เกี่ยวกับตัวเลขจะมีอิทธิพลกับชีวิตเรามากๆ
อืม
เพราะว่าดาวเกี่ยวกับเขาเรียกว่าที่ริต้าเคยพูดไว้เกี่ยวกับเรื่อง Big Four หรือว่าอิทธิพลของดาวใหญ่ๆจะมีผลกับชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาย้ายมาอยู่เกี่ยวกับตัวเลขแล้วค่ะ
อืม อืม และที่สำคัญคือแต่ละบุคคลเนี่ยนะ มีเลขมงคลหรือตัวเลขที่เหมาะจริงๆเนี่ยแตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะกับเลขเก้า ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะกับเลขแปด เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวเองให้เจอก่อนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยถ้าคุณหาตัวเองเจอแล้วเนี่ย คุณจะรู้เลยว่า เอ้ย คุณเหมาะกับอะไรแล้วสิ่ง่ไหนคือสิ่งที่ใช่ของคุณ
ใช
อันนี้ก็อาจจะเป็นการเตือนใน
อันนี้อันนี้เริ่มต้นบอกแบบคร่าวๆให้ก่อนอ่า
เอออาจจะเป็นการเตือนในมุมกว้าง คุณอาจจะอ่านคำทำนายแล้วรู้สึกว่า เออ มันเป็นมุมกว้างนะ แต่ถ้าลงดีเทลลึกจริงๆ
ภาพรวม
ให้คุณรู้อย่างเดียวว่าสิ่งที่เราอยากให้คุณรู้และสัมผัสได้คือคุณเหมาะกับเลขอะไร อ่า เลขอะไรคือเลขของคุณ
ริต้าจะเริ่มเอาศาสตร์ตัวเลขร่วมสมัยของริต้านะคะจะเริ่มมาแบ่งปันให้คุณทราบค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งกดเลยนะคะเพราะเรื่องดีๆสิ่งดีๆแบบนี้เรามีให้คุณตลอดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ